ออเดอร์ส่งของให้ลูกค้าครับ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งมาว่าเดี๋ยวเขาจะ เอาไปใส่ยี่ห้อเอง คือผมอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับ ลูกค้า ที่อยากจะมีอาชีพขายขนมแผงเหมือนผม ผมอยากจะแนะนำว่า อย่าเพิ่งสั่งวัตถุดิบ อย่าเพิ่งซื้อกระดาษแผง อย่าเพิ่งซื้อเครื่องซีล อย่าเพิ่งซื้ออะไรทั้งสิ้น คุณยังไม่รู้ตลาดว่าจะขายได้หรือไม่ได้ ผมจะแนะนำว่าให้รับขนมแผงไปทดลองขายดูก่อน ให้รับขนมแผงแบบนี้ไม่ต้องสั่งเยอะแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องสั่งเยอะแบบนี้สั่งแค่เท่าไหร่ก็ได้ตามงบที่คุณมี ให้คุณลองไปเปิดตลาดดู ไปเปิดตลาดดูถ้าขายได้ คุณก็ ค่อยซื้อกระดาษแผง ซื้อเครื่องซีล ซื้อสินค้า ซื้อบ๊วย ซื้อถั่วอะไรก็ได้ ถ้าคุณมีแหล่งซื้อ คุณก็ไปซื้อ แต่ถ้าคุณไม่มี คุณก็บอกผมได้นะครับ บอกผมได้ ผมหาให้ได้ ผมอยู่กับแหล่งซื้อ ผมขายขนมแผง ผมไม่มีหน้าร้าน ผมไม่มีสต็อก แต่ว่าผมหาสินค้าให้ได้ อย่าเพิ่งไปเริ่มลงทุนอะไรทั้งสิ้น รับเป็นแผงไปทดลองขายดูก่อน กำไรน้อยช่างมัน ขอแค่ให้มีลูกค้าก่อน เมื่อมีลูกค้าแล้ว ค่อยพัฒนาต่อไป ซื้อเป็นแผงไปทดลองขาย ถ้าตลาดไม่ work ถ้าสู้เขาไม่ได้ ถ้าไปต่อไม่ไหวก็หยุดแค่นั้น แต่ถ้า ร้านค้ามันไปได้มีแหล่งขาย ก็ทำต่อไป ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ช่วงหลังๆมานี่ มีคนทักเข้ามาเยอะ อยากมีอาชีพเหมือนผม ขายขนมแผง ผมก็จะบอกแบบนี้ ให้ลองรับสินค้าเป็นแผงไปทดลองขาย ความจริงผมก็ไม่ค่อยอยากรับหรอกครับ ทำขนมแผงแบบนี้เหนื่อย เหนื่อยคนทำกำไรน้อย แต่ก็ต้องทำ ทำให้คนไปทดลองขาย ปกติของตัวเองก็ขายไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ค่อยมีคนช่วยทำ ทำกันเองในครอบครัว อาชีพพวกนี้เป็นอาชีพมั่นคง แต่ว่า คุณต้องสู้ คุณต้องพร้อมใจนะครับ หมายถึงพร้อมใจ ช่วงแรกๆ ทุกคนเหนื่อย ผมก็เหนื่อย ช่วงหาลูกค้าใหม่ๆเหนื่อยมาก กว่าจะได้ลูกค้า มาทีละร้าน กว่าร้านค้าจะเปิดใจ อยู่ที่จังหวะคุณด้วยอ่ะ ช่วงที่คุณเข้าไปหาลูกค้าน่ะ คุณต้องดูจังหวะด้วย บางทีลูกค้าเขาเพิ่งมีสินค้า เพิ่งซื้อมา บางทีลูกค้ายังแขวนของเต็มอยู่เลยเพิ่งซื้อถั่วมาซื้อบ๊วยมาซื้อกุ้งแห้งพริกไทยก็เพิ่งซื้อมา เวลาคุณเข้าไปติดต่อลูกค้าบางทีลูกค้าก็จะบอกว่ายังมีอยู่ แบบเนี้ย ทำให้คุณ ใจตก ท้อเข้าไปลูกค้าก็ ไม่พร้อมจะซื้อจริงๆแล้วเขายังมีอยู่คุณต้องอาศัยจังหวะนะ ดูจังหวะที่ว่าลูกค้าเขาว่าง ดูจังหวะที่ลูกค้าเขา ของน้อย คือคุณต้องบันไปบ่อยๆช่วงหาลูกค้าช่วงแรกใหม่ๆผมก็หาลูกค้านะครับจากสิบเจ้าเป็นยี่สิบเจ้าเป็นสามสิบเจ้าสินค้าใหม่ๆก็มีไม่เยอะก็ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มสินค้าเวลาไปส่งของไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะต้องมีสินค้าไปครบทุกตัว พอเราไปส่งของเราก็เห็นแล้วอ่ะตัวนู้นหมดตัวนี้หมด อย่างที่ผมเวลาผมขายในคลิปเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้ไปทุกตัวแต่ผมจะดูว่าเออตัวนู้นหมดแล้วตัวนี้หมดแล้วรอบหน้าเดี๋ยวเรามา หรือ พอเขารู้ว่าเราหมดเราก็ ทำไปส่งให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะไปซื้อที่อื่นมา อาชีพนี้มันมั่นคงนะครับผมยืนยันเลยว่าอาชีพนี้มั่นคง แต่มันก็มีข้อแม้ด้วยอะว่า เราต้องมีที่ส่ง ต้องมีร้านค้า บางทีถ้าจำเป็นต้องข้ามอำเภอก็ต้องข้าม อย่างผมอยู่ลพบุรีเนี่ยผมบอกได้เลย สุพรรณก็มาส่งกรุงเทพก็มาส่งนครสวรรค์ก็มาส่ง แต่ส่วนใหญ่คนที่เขามาส่งไกลๆจะแพ้คนที่อยู่ใกล้ๆ คนที่เขาอยู่ไกลเขาจะมาได้บางทีก็มาเดือนละหน สิบห้าวันมาหน ความจริงผมเคยรับ ลูกค้าเคสใหญ่กว่านี้อันนี้สามร้อยกว่าแผง เคยรับออเดอร์ทีถึงหกร้อยแผงแปดร้อยแผง เหนื่อยคนทำ คนทำแบบนี้กำไรไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็อยากทำให้ไปทดลองขายดูก่อนขายได้แล้วก็ค่อยพัฒนาต่อไป ลองศึกษาดูนะครับลองศึกษาดู
พอดี เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือ ผมค้าขายกับร้านค้า เวลาไปขายของก็ ขอกล่องตามร้านค้ามา ก็ช่วยประหยัดต้นทุนลูกค้าเวลาสั่งของ ถ้าซื้อกล่องใหม่ๆใบหนึ่งยี่สิบสามสิบบาทนะครับผมบอกให้ ผมก็ต้องบวกไปในค่าขนส่ง แต่เผอิญว่าไปร้านไหนก็หยิบกล่องมา ถ้าเขาให้ฟรีก็ หยิบมาฟรี ถ้าเขาขาย ก็ซื้อมา ใบสามบาทห้าบาท กล่องที่ผมใส่ทำใจเลยครับ เพราะว่าจะมีหลากหลาย สีสัน และไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเวลาผมใส่สินค้าไปผมอัดไปแน่นเลย มันเป็นเทคนิค ทำให้ต้นทุนลดลง พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ต้นทุนลดน้อยที่สุด ลดค่าขนส่งให้น้อยที่สุด ค่าขนส่งมันแพงนะครับ ผมบอกให้ แล้วตอนนี้นะครับผมบอกเลย ราคาสินค้าปรับตัวขึ้นแทบทุกรายการ แม้แต่ค่าขนส่งก็ปรับขึ้น จากเมื่อก่อนเนี้ยผมส่งห้ากิโลหกสิบบาท เดี๋ยวนี้ห้ากิโลหกสิบห้าบาท เวลาคุณซื้อสินค้ากับผมไป คุณต้องใส่ให้น้อยกว่าที่ผมใส่นะครับ เวลาที่ผมส่งเป็นขนมแผง ผมขายยังไงผมก็จะส่งไปแบบนั้น ไม่ได้แยกว่าทำให้ลูกค้าน้อย ทำให้ตัวเองเยอะ แต่เวลาคุณซื้อสินค้าไปทำเอง ซื้อยกถุง ห้ากิโลไปทำเอง คุณต้องใส่ให้น้อยกว่าผมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใส่เท่าผม กำไรคุณก็น้อยลงไป สินค้าผมหาให้คุณได้ทุกอย่างแหละ เพราะผมมีคนลงคลิป ผมรู้จักแหล่งซื้อ อยากได้อะไรเข้ามาคุยในไลน์ได้เลยครับ joe underscore ศูนย์เก้าสาม ถ้าโทรมาผมก็บอกให้คุณเข้ามาคุยในไลน์อยู่ดี เพราะมันสะดวกกว่า
เอาอันนี้มาแปะเลยเนาะ
เวลาโอนเงินหรือเวลาผมส่งของไป ก็บอกไปทางไลน์สะดวกดีครับ ขอบคุณครับ